ส่วนผสมในมวลสารของเนื้อพระผงจักรพรรดิประกอบด้วยผงจักรพรรดิของหลวงปู่ดู่ที่หลวงตาม้าพระอาจารย์วรงคตวิริยะทโรวัดถ้ำเมืองนะ ท่านได้รับจากหลวงปู่ดู่โดยตรงการสร้างพระเครื่องของหลวงตาม้านั้นท่านจะนำมวลสารต่างๆของหลวงปู่ดู่มาผสมรวมกับปูนซีเมนต์ขาวและน้ำมนต์จักรพรรดิจากนั้นจึงนำไปกดพิมพ์ออกมาแล้วนำไปอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยพระคาถามหาจักรพรรดิท่านสร้างพระทุกวันเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการการที่หลวงปู่ดู่สร้างหรืออนุญาตให้สร้างพระเครื่องพระบูชาก็เพราะเห็นว่ายังมีบุคคลจำนวนมากที่ขาดที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจและเนื่องจากศิษย์หรือบุคคลนั้นมีจิตใจทางที่ฝ่ายธรรมล้วนๆกับที่ยังต้องอิงกับวัตถุมงคลอยู่ท่านเคยบอกว่าติดวัตถุมงคลยังดีกว่าไปติดวัตถุอัปมงคลอย่างน้อยก็ดึงให้ใจเขาติดอยู่กับพระเครื่องให้เห็นพระทุกวันก็จะเป็นพุทธานุสติใจเขาก็เป็นบุญดีกว่าปล่อยให้ใจเขาไปติดอยู่กับเหล้ายากิเลสสิ่งที่ไม่ดีอื่นๆคุณลักษณะพิเศษอีกประการหนึ่งในวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่หลวงตาม้านั่นคือการเกิดพระธรรมธาตุขึ้นที่องค์พระยิ่งผู้บูชานำพระผงไปกำขณะทำสมาธิที่องค์พระก็จะยิ่งเกิดพระธรรมธาตุเสด็จมาเกาะมากมายจนบางครั้งทำให้ไม่สามารถมองเห็นรายละเอียดความคมชัดขององค์พระได้เลยพระธรรมธาตุที่เสด็จขึ้นมานี้บางก็เป็นเกศาเสด็จบางก็เป็นพระธาตุเสด็จพระธาตุนี้เมื่อแรกเสด็จมาก็จะมีขนาดเม็ดเล็กๆหลังจากนั้นขนาดของเม็ดพระธาตุจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและเป็นที่รู้กันดีในหมู่ลูกศิษย์ว่าพระของหลวงปู่หลวงตาดิ้นได้ยิ้มได้พูดได้ทั้งองค์ทั้งนี้เป็นเพราะเวลาที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นท่านจะอาราธนารวมกำลังบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์ทั้งปวงเทพพรหมทั่วสามแดนโลกธาตุตลอดถึงบารมีของท่านทั้งหมดนี้ให้มารวมกำลังกันเป็นกระแสพลังเหนือพลังผ่านพระคาถามหาจักรพรรดิลงสู่พระเครื่องทุกองค์นอกจากนี้ยังได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยวิชาพูดพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นวิชาพิเศษในสายหลวงปู่ดู่นั่นเอง หลายคนมีความสงสัยว่าทำไมพระที่หลวงปู่ดูและหลวงตาม้าสร้างบังเกิดความอัศจรรย์อย่างนี้ หลวงตาม้าบอกว่าอยู่ที่วิธีการปลุกเสกและกำลังที่อัญเชิญมา พุทธคุณขององค์พระนี้ ท่านบอกว่าเป็นกำลังของพระรัตนตรัยรวมกับพระจักรพรรดิและพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีเต็มแล้ว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีกำลังบารมีรวมของหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด จึงมีพุทธคุณและกำลังบารมีสิบเข้มข้น สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านกุศลได้ทุกประการ ตามจะอธิษฐาน หากนำไปบูชาก็จะทำให้ภพภูมิเทวดา ผีสาง สัมภเวสีที่ผ่านไปผ่านมา ได้รับกระแสนี้เข้าไปปรับให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระผงกรรมฐานนี้สามารถป้องกันรังสีนิวเคลียร์ได้ แม้กระทั่งโรคเอดส์ โรคไข้หวัดนก รวมไปถึงโรคระบาดใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ หลวงปู่ดู่เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าใช้พระเป็นถึงนิพพานได้เลย พระผงกรรมฐานเป็นพระใช้ มิใช่เป็นพระเก็บ หรือสะสมไว้เฉยๆ และไม่มีกำหนดว่ารุ่นใดเป็นรุ่นใด เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสอง เพราะหลวงตาสร้างพระอยู่เรื่อยๆ การเก็บพระผงกรรมฐานเอาไว้เฉยๆ ไม่คล้องติดตัว ไม่แช่ถังน้ำในบ้าน เพื่อทำน้ำมนต์ ไม่ใช้เพื่อการปรับภพภูมิส่งวิญญาณ ถือว่าเสียประโยชน์เปล่า วิธีการใช้พระผงกรรมฐานควบคู่ไปกับการสวดมนต์ การใช้พระผงกรรมฐานควบคู่ไปกับการสวดมนต์ โดยกำพระผงนี้ไว้ในขณะที่สวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นบทระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณก็ดี บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิก็ดี หรือบทสัพเพก็ดี เป็นการทำให้จิตเรามีกำลังเป็นอย่างยิ่ง อานิสงส์ที่เกิดจากการที่เราแผ่บุญออกไปนี้ จะคลุมไปทั่วจักรวาล หากสามารถทำได้ก็ควรกำพระผงนี้ ทำใจให้สบาย สวดพระคาถามหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆ เป็นการน้อมพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณเข้าสู่จิต เพื่อยกระดับจิตใจให้ละเอียดยิ่งขึ้นตามไปด้วย วิธีการใช้พระผงกรรมฐานควบคู่ไปกับการภาวนา การฝึกปฏิบัติภาวนาด้วยการกำพระผงกรรมฐานนี้จะช่วยให้ผู้ที่กำองค์พระรวมจิตเป็นสมาธิได้เร็วกว่าการฝึกด้วยตัวเองมากนัก เพราะได้กำลังจากองค์พระมาเสริมที่ดวงจิตด้วย โดยการกำพระผงกรรมฐานแล้วสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ สวดอาราธนาศีล สวดบูชาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ สวดขอขมาพระรัตนตรัยแล้วต่อด้วยการสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิจากนั้นจึงทำสมาธิภาวนาในอิริยาบถที่เราถนัดกำองค์พระไว้ในมือน้อมจิตอาราธนากำลังจากองค์พระมาที่จิตเป็นการเพิ่มกำลังจิตในการภาวนาแล้วน้อมพลังงานนี้มายังฐานที่เราใช้ในการทำสมาธิตามที่ถนัดเช่นอานาปานสติเป็นต้น สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลองใช้และสัมผัสความรู้สึกที่หลวงตาเล่าให้ฟังนับว่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งและผู้ที่ได้รับแจกพระมาแล้วอย่าได้เสียโอกาสที่หลวงตาเล่าให้ฟังและจากประสบการณ์ที่ลูกหลานหลวงปู่แต่ละคนได้สัมผัสมาแล้วเป็นกำลังอันเต็มเปี่ยมที่หลวงปู่บรรจงให้การสงเคราะห์บรรดาลูกหลานทุกท่านที่ได้ประสบโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ก่อนจะบังเกิดภัยพิบัติโลกที่ไม่เคยคาดคิดกันมาก่อนพระผงจักรพรรดิและการปฏิบัติภาวนาในแนวทางหลวงปู่จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยท่านได้ ขอแนะนำให้สวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิและกำหนดนิมิตเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิหลวงปู่ทวดหรือหลวงปู่ดู่ก็ได้กำหนดนิมิตนี้เบาๆพร้อมกับการภาวนาคำบริกรรมเมื่อทำได้คืบหน้าแล้วจะรู้ที่จิตเองเมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะทำให้สามารถสัมผัสโลกทิพย์อันจะมีประโยชน์อย่างยิ่งทำให้เราเข้าใจความจริงของธรรมชาติได้และหากจิตของเราสบายๆองค์พระในมือก็จะดิ้นได้ การใช้อธิษฐานทำน้ำมนต์รักษาโรคนำพระที่เลี่ยมแล้วหรือยังไม่เลี่ยมก็ได้นำมากำสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิแล้วอธิษฐานว่า ขออาราธนาอัญเชิญบารมีรวมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมบารมีรวมพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญเป็นที่สุดขอหลวงปู่ได้โปรดรวมบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่มายังน้ำบริสุทธิ์นี้ให้มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและมหิทธานุภาพเพื่อใช้ในการมงคลทั้งปวงเพื่อใช้ในการปรับธาตุทั้งสี่และรักษาโรคภัยทุกประเภทขอบารมีอันหาที่สุดมิได้ของหลวงปู่จงโปรดให้เป็นไปตามคำอธิษฐานแห่งข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด จากนั้นค่อยๆจุ่มพระลงในภาชนะใส่น้ำสวดบทสัพเพ อัญเชิญพระเข้าตัวบทอธิษฐานเราสามารถแช่พระผงกรรมฐานนี้ไว้ในภาชนะใส่น้ำได้ตลอดโดยไม่ต้องกังวลว่าพระจะเปื่อยหรือละลายไปหลวงตาม้ารับรองว่าพระจักรพรรดิยิ่งแช่น้ำยิ่งแข็งแกร่ง ในช่วงเกิดภัยพิบัติจะเกิดโรคระบาดติดต่ออย่างร้ายแรงติดง่ายตายเร็วน้ำมนต์รักษาโรคนี้จะช่วยได้ การอธิษฐานครอบดวงแก้วให้แก่บ้านเพื่อป้องกันรังสี พระผงจักรพรรดิที่หลวงปู่ดู่ท่านสร้างขึ้นและพระผงจักรพรรดิที่สร้างขึ้นตามสูตรของหลวงปู่ดู่นั้นสามารถนำมาอธิษฐานเพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีนิวเคลียร์ได้ทุกองค์กับผู้ที่บูชาคล้องคอติดตัวและกับบ้านพักที่อาศัยแต่ถ้าต้องการให้คุ้มครองบ้านพักอาศัยด้วยนั้นต้องอัญเชิญพระผงจักรพรรดิไว้ที่บ้านหนึ่งองค์โดยให้อัญเชิญพระผงจักรพรรดิมาอธิษฐานทำน้ำมนต์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะต้องอาศัยกำลังใหญ่ช่วงเวลาดังกล่าวหลวงตาม้าจะนำเทพพรหมร่วมสวดพระคาถามหาจักรพรรดิโดยนำพระผงจักรพรรดิแช่ในภาชนะที่เหมาะสมเช่นขันน้ำมนต์และให้แช่ไว้อย่างนั้นตลอดเพื่อจะได้เป็นหัวเชื้อน้ำมนต์สำหรับใช้ในการอื่นๆได้แล้วให้ตั้งจิตน้อมระลึกถึงหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญพระบารมีรวมแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์เจ้าพระอรหันตาขีณาสพเจ้าทั้งหลายพระธรรมบารมีรวมแห่งพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุดขอหลวงปู่ท่านได้โปรดรวมบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่มายังน้ำบริสุทธิ์นี้ให้มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและมหิทธานุภาพให้การป้องกันขจัดทำลายรังสีและพลังงานอันไม่ดีทั้งปวงที่เข้ามาในอาณาบริเวณเขตน้ำมนต์แห่งนี้ให้เกิดเป็นปราการแก้วเจ็ดชั้นคุ้มครองทั้งหกทิศคือเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องบนเบื้องล่างให้กระแสเย็นแห่งน้ำมนต์นี้จงเปล่งออกไปเป็นรัศมีเรืองรองคุ้มครองป้องกันและครอบคลุมบ้านทั้งหลังของข้าพเจ้านี้ให้ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านนี้จงร่มเย็นปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดจากนั้นให้สวดบทอัญเชิญพระเข้าตัวบทสัพเพ แล้วให้นำน้ำมนต์ไปรดรอบๆบ้านแล้วตั้งภาชนะใส่น้ำมนต์ที่มีพระผงจักรพรรดิแช่อยู่ไว้ในที่อันควรหมั่นเติมน้ำอย่าให้แห้งน้ำมนต์นี้ใช้ได้ทั้งกินและอาบ การครอบวิมานเป็นการส่งกำลังบุญไปยังมนุษย์หรือสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้เขามีจิตใจดีขึ้นและป้องกันภัยที่มองไม่เห็นต่างๆและถ้าใช้กับคนหรือสัตว์ที่กำลังจะสิ้นลมนั้นในยามที่จิตออกจากร่างนั้นก็จะเห็นวิมานและบารมีพระท่านจะเกิดนิมิตเป็นแสงสว่างนำทางผู้นั้นไปสู่สุคติภูมิตามกำลังบุญที่ได้ทำไว้ การครอบวิมานนี้สามารถครอบให้ได้กับตนเองและผู้อื่น โดยการครอบให้กับตนเองนั้นก็ด้วยวิธีการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ ส่วนการครอบให้ผู้อื่นนั้นทำได้โดยการอธิษฐานขอบารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด แล้วให้นิมิตภาพหลวงปู่ดู่สอนไปยังบุคคลผู้นั้นหรือกลุ่มคนนั้น โดยในขณะที่กำลังอธิษฐานจิตอยู่นั้น ผู้อธิษฐานต้องมีจิตเมตตากรุณาจึงจะบังเกิดผลอย่างสูงสุด การใช้พระผงจักรพรรดิในการภาวนาฝึกจิต ให้นำพระผงจักรพรรดิมากำไว้ในมือ ซึ่งจะช่วยให้สามารถรวมจิตเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น ให้เริ่มด้วยการสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ สวดอาราธนาศีล สวดบูชาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ สวดขอขมาพระรัตนตรัย แล้วสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ เสร็จแล้วให้อธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ชื่อ ขออาราธนาบารมี แห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยบุคคลทุกชั้นภูมิ และพระมหาจักรพรรดิ ตั้งแต่ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต โดยมีบารมีรวมของพระศรีอริยเมตไตรเป็นที่สุด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้งสี่สิบทัศ พระปิติทั้งห้า และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า จงมาบังเกิดปรากฏในกายทวาร ในวจีทวาร ในมโนทวาร ของข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ด้วยเถิด ขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้า ขึ้นสู่ภาวะเมฆจิต ให้สามารถกำหนดจิตรู้ภาวะการต่างๆ ทั้งเหตุผล อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ได้ในทุกขณะจิตที่ปรารถนาจะรู้ และเมื่อรู้แล้ว ขอให้เห็นภาพนั้นได้ชัดเจนแจ่มใส และสามารถพยากรณ์ได้ตามความเป็นจริงทุกๆประการ เหตุที่จะพึงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เหตุนั้น โดยไม่ต้องกำหนดจิต แม้แต่ประการใด ณ การบัดนี้ด้วยเถิด แล้วให้สวดบทอัญเชิญพระเข้าตัว บทสัพเพ แล้วให้เริ่มทำสมาธิได้ตามแบบที่ถนัด เช่น อานาปานสติ จะใช้คำภาวนาว่า พุทโธ หรือพุทธัง สารนังคัจฉามิ ธัมมัง สารนังคัจฉามิ สังฆัง สารนังคัจฉามิ หรือยุบหนอพองหนอ หรือจะใช้บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิก็ได้ แต่หลวงตาม้าท่านแนะนำให้ใช้บทพระคาถามหาจักรพรรดิ เพราะว่ามีกำลังมาก แล้วก็ให้กำหนดหรือตั้งนิมิตเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ พระมหาจักรพรรดิ หรือหลวงปู่ทวดหรือหลวงปู่ดู่ก็ได้ แต่บางท่านก็กำหนดเป็นภาพพระผงจักรพรรดิที่กำอยู่ในมือ ให้กำหนดหรือตั้งนิมิตเบาๆ ไม่ต้องเกร็งหรือเพ่งเกินไป พร้อมกับภาวนาไปเรื่อยๆ จิตจะค่อยๆนิ่งเอง เมื่อถึงจุดหนึ่งจะทำให้สามารถสัมผัสกับโลกทิพย์ได้ และในบางครั้งองค์พระผงจักรพรรดิที่กำอยู่ในมือนั้นจะดิ้นได้ การแผ่ส่วนบุญปรับภพภูมิ กำพระผงจักรพรรดิไว้ในมือแล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมีรวมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอได้โปรดส่งวิญญาณ ปรับภพภูมิดวงวิญญาณของ เอ่ยชื่อ หรือกล่าวโดยรวม คือดวงวิญญาณทั้งหลายที่สถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้ ให้ไปสู่สุคติด้วยเถิด สวดบทอัญเชิญพระเข้าตัว บทสัพเพ ในช่วงเกิดภัยพิบัติผู้คนจะล้มตายเป็นจำนวนมาก มีจิตวิญญาณที่ต้องทนทุกข์ทรมาน รอการช่วยเหลือมากมาย ศาสตร์ของหลวงปู่ดู่จะช่วยปรับภพภูมิวิญญาณได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลที่มาจากเว็บไซต์ วัดถ้ำเมืองนะ